ธัญญ่าอาร์สยามปล่อยโสดแหวกเต้า แซ่บรับลมทะเล เรียกว่าตั้งแต่โสดก็ดูเหมือนว่าจะออกมาปล่อยความเซ็กซี่ถี่ซะเหลือเกินค่ะสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวธัญญ่าอาร์สยาม ถ้าเข้าไปส่องใน ไอ จี จะเห็นว่าเธอออกมาปล่อยความแซ่บเบาๆให้หนุ่มได้กระชุ่มกระชวยหัวใจกันเป็นระยะ ล่าสุดไม่แผ่วอีกแล้วจ้า เมื่อสาวธัญญ่าออกมาอวดซีนเซ็กซี่ มาในชุดเดรสลายดอกผิว แหวกอก โชว์อึมล้นทะลัก ผิวขาวออร่ากระแทกตา เพิ่มกิมมิคด้วยการใส่หมวกสานใบใหญ่ นั่งโพสท่ารับลมทะเลชิลๆ บอกได้คำเดียวเลยนะคะว่าแซ่บซีดมากมากที่ดูไม่เยอะแต่ความเซ็กซี่คือล้นมาก